เรียบร้อย ไปเอามา เช้านี้อากาศดีมากครับผม เขื่อนไม้เต็ง น้ำเยอะมากครับ ฝั่งถนนเลยครับเนี่ย นะฮะเจอฝูงเหมือนจะเป็นกระสูบ ไล่ลูกป่า ฮะแผงน่ะน่ะตามตามเฮ้ย
เอาใช่ป่ะ
เหยื่อจมไปแล้วนะแต่มันเหมือนกับตัวมันไม่ใหญ่อะ กระสูบอย่างเงี้ย ตัวไม่ใหญ่หรอก สักตัวนี้เอามาเอามาดูหน้าหน่อย นี่ไงตาม ตามมาดูแต่ไม่เข้าหรอก
ตัวมันเล็ก
ตัวเล็ก เห็นไหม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 
นั่นนะตัวใหญ่เลย
เนี่ยตัวใหญ่แบง ไอตัวแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยใหญ่
ดูมันโดด
โด
เออ มันจับไปได้ตัวมันเล็ก
คอก เป็นคอกชะโดครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กระสูบ เหมือนแม่ไม่อยู่แล้วไซส์ก็ <coughs> ประมาณด้ามเบ็ด
แต่มันยังอยู่กันเป็นฝูงนะ
ใช่
โดนโดน
เพลินเนี้ย
โดนขาโดนขา ให้มันฝึกไว้
เดี๋ยวจะกลับมา
ดุเหมือนกันในขนาดตัวเล็ก
ใช่
กระโดดงับเป็นฝูงเลยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ตามมาหลายตัวเลย ยังอยู่เลยเนี่ย ถ้าเหยื่อตัวเล็กกันได้
อืม อย่างนี้ปลาอะไรจะมากวนมันได้ไหมพี่ป๋อง
มีเยอะเลยแหละ เขาจะเป็นพวกชะโดนี่แหละชะโดใหญ่อย่างเงี้ย แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันมันไปกวนเขามากกว่านะ
เพราะมันมันไปเป็นฝูงอะนะ
ชะโดใหญ่ไม่เข้าตะลิ่ง
ตัวเล็ก
อยากอยากเห็นหน้าไหม
ไอ้ตัวเล็ก
เดี๋ยวจะ จับเดี๋ยวจะลอง เอาเจ้าจะโดปักมาให้ชมกันโดยใช้ป๊อปตัวเนี้ย เหยื่ออย่างไม่ได้เอามา อุ้ย <laughs>
เอา
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้มันน่าจะน่าจะงับได้ เรียบร้อย
ได้อยู่นะ
เจ้าแป้งมาทอดกรอบไหม
ดูไซส์
นี่ครับผมอ่า ชะโดปัก ใช้ป๊อปครับ
เดี๋ยวจะปล่อยโต
ก็สวยเลย
แต่ไซส์ก็โอเคนะ
อ้าวไปไปแล้ว
ปล่อยเถอะไอ้ป๋อง
ไปแล้ว อืม
คือถ้าถ้าเป็นไอคอนอะกำลังอร่อยเลย
ให้ไปโต <laughs> อย่าให้เขาไปโตครับผมผมปล่อยลงไปแล้ว ชะโดปัก บรรยาก กาศอ่างเก็บน้ำ
ท่าเคย
ท่าเคย วิวสวยๆเลย ย้ายมาหมายอ่างเก็บน้ำท่าเคยครับ อันนี้จะเป็นจุดท้ายเขื่อน มัน โดนมันดึงลงไป แบบปื้มแล้วเรา วัดเลยไง ไปเอามา
พี่ถ่ายไปด้วยใช่ไหม
ทีแรกก็ไม่ได้ถ่าย ย้ายใหม่มาอ่างเก็บน้ำชัดประวายครับผมอำเภอสวนผึ้ง ดูซิว่าจะตามหาเจอไหมฮะ ครับทริปตีเหยื่อปลอมอ่าทริปนี้ก็จะปิดเพียงแค่นี้ครับผม อ่างเก็บน้ำสามอ่าง ท่านที่ชอบแนวตีเหยื่อปลอมก็ สามารถไปเที่ยวครับผมออกกำลังกายได้ครับผม หมายสวยๆเลยครับชะไม้เต็ง ราชบุรีอ่างเก็บน้ำท่าเคยราชบุรี ก็ชัดประวายราชบุรีเช่นกันครับผมอำเภอสวนผึ้ง ครับผมก็ ฝากติดตามครับผมมีคลิปใหม่ๆ แนวตกปลาฟรีสไตล์ครับผม ครับขอบคุณครับ